สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาครับ มาดูแนวทางของอาจารย์กรพลังเลขนำโชคนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้อาจารย์กรฟันธงนะครับ ฟันเลขวิ่งวิ่งบนวิ่งล่าง อาจารย์กรมั่นใจมากการันตีเลย ถ้าไม่มา บอกว่าจะเลิกให้แนวทางรัฐบาลไทย มาดูครับ เลขวิ่งบนเลขวิ่งบ้าน เลขวิ่งบนเลขวิ่งล่าง ของอาจารย์กรงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์กรให้เลขอะไรถึงมั่นใจนักหนาเราไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับในเพจอกรพลังเลขนำโชค ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกเจ็ด นะครับ เพจจริงนะครับ เพจเดียวที่ใช้นะครับของกรกาฬสินธุ์คือเพจอกรพลังเลขนำโชคนะครับ มีคนติดตาม หกหมื่น กว่าขึ้นไปนะครับประมาณ หกหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ ไม่น้อยกว่านี้นะครับถ้าน้อยกว่านี้คือของปลอมนะครับ นะ และที่สำคัญนะชื่อนี้ไม่มี Facebook นะครับนะ มีผู้แอบแฝงกลุ่มมิจฉาชีพนะพวกสิบแปดมงกุฎก็ ปลอมชื่อนะครับ เป็น Facebook ออกกรพลังเลขนำโชค ไปขอเป็นเพื่อนนะครับก็อย่าไปรับนะ พวกนี้นะ ก็จะใช้รูปภาพของอาจารย์เหมือนเพจนะหรือรูปส่วนตัว เพื่อไปขอเป็นเพื่อนและก็ทัก นะ Messenger นะแจกเงินแจกทองอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือพวกมิจฉาชีพก็ อย่า นะครับไปหลง อย่าไปเชื่อนะครับและกลุ่มก็ไม่มีชื่อนี้นะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน นะต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับรัฐบาลอาจารย์ขอฟัน นะอยากท้าไหมพี่น้อง นะมันต้องมีแน่นอนนะล้านก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยอยากท้าเลย นะเพราะนั้นไอ้เลขที่มันดังๆอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตามสูตรทุกสูตรไม่ว่ากำลังวันและอะไรต่างๆมันไม่มี นะเพราะว่า ทุกวันนี้เจ้าเขาจะสามารถรู้เลยนะว่าลูกนะพอหวยออกปั๊บเขารู้เลยว่าเลขเด่นตัวไหนตัวไหนอะไร ที่มันดังเกลียวกาวที่เขาให้นะมันมองสูตรออกนะพอมองสูตรออกแล้วมันสูตรแตกแล้วมัน มันเดินตามที่เห็นเนี่ยมันมาสามงวด แต่ตั้งงวดนี้เนี่ยก็ไม่อยากไปท้าทายเพิ่นเดี๋ยวมันก็จะเป็นการดราม่าก็แล้วชอบชอบใครชอบมันแต่อาจารย์ชอบตัวนี้เพราะ มันเข้าในสูตรสูตรของอาจารย์งวดเมื่อกี้ที่อาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่ ที่ไลฟ์ครั้งแรกที่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะแต่ลอตเตอรี่มากลับ <laughs> แต่มากลับไอ้นั่นเอานะครับมันสูตรของอาจารย์มันมันมันได้มันได้หกและหนึ่งได้หนึ่งและหกนะที่หาซื้อลอตเตอรี่อาจารย์ก็เลยจะขอฟันตัวนี้นะครับของวัน พฤหัสที่หนึ่งกุมภาพันธ์ อาจารย์ขอฟันแบบนี้นะครับขอวิ่งลูดตามนี้เลย นะครับแยกให้ นะครับบนวิ่งรูดหกเลย นะล่างวิ่งรูดศูนย์ นะครับขอท้าเลยนะครับนะใน งวดนี้นะครับ ถ้าไม่มีสักตัวเนี่ย ที่ฟันที่วิ่งที่รูดไม่ว่าบนหรือล่างเนี่ย นะว่าจะไม่ให้แนวทางในเพจ ว่าจะเลิกให้แนวทางรัฐบาลเลยอาจารย์ท้า นะครับท้าเลยเด้อ <laughs> เพราะเกิดความมั่นใจในในของงวดนี้มากนะ ฟังนะครับนะ นะครับขอท้าขอการันตีในที่ให้ของงวดนี้ นะครับจะถ้าไม่มี เลขตามที่ให้เนี่ย นะขอวางมือรัฐบาล เอา เอาจังสี่เลย ดีบ่ นะครับเอาแบบนี้เลย จำไลฟ์นี้ คลิปนี้นะครับ เอาคลิปนี้ไลฟ์นี้ และในห้องแนวทางของอาจารย์อาจารย์ก็ฟันไปให้แค่สองหางนั่นแหละ นะครับตามที่อาจารย์ให้ นะเพราะว่างวดที่แล้วมันได้หางเดียวหนึ่งหกเนี่ย แต่เราไปเพลินตัวเลขเด่นเงินล้านเพราะมันมาเห็นมันเข้ายาวๆก็เลยจับตัวนั้นเป็นหลัก นะ แต่ตัวเองได้ทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้ นะครับ ก็เลยจะเอาขอเอาตัวนั้นมาเปิดเผยในตัวนี้ เออแล้วก็จับสูตรที่มันชนบนเลยก็คือหก ตัวล่างยาวๆก็คือ ศูนย์ เออพี่น้อง เอา เอาตามนี้นะครับ